สวัสดีค่ะนาโนนะคะ อีกไม่กี่วันเนี่ยเราจะได้ไปถ่ายเต้นกันแล้วแบบว่าเราต้องโชว์รักแร้ค่ะทุกคนเราไม่มีความมั่นใจเลย วันนี้เนี่ยเราก็เลยจะพาทุกคนไปเลเซอร์กำจัดขนรักแร้กันค่ะ ที่คลินิกหมอนี้นะคะ ทุกคนเราได้ยินมาว่าที่คลินิกเนี่ยมีเครื่อง Long-Pulse ND YAG ซึ่งมีเครื่องเดียวในหนองคายค่ะทุกคนเราก็เลยจะไปลองดูว่าจะเป็นยังไง ไปกันเลย คุณหมอคะแบบนี้เป็นการกำจัดขนถาวรเลยไหมคะ
แบบนี้เรียกว่าการกำจัดขนถาวรเลยค่ะ เนื่องจากว่าเครื่องที่เราใช้จะเป็น Fotona Long-Pulse ND YAG ซึ่งจะให้พลังงานลงลึกถึงรากขนโดยตรง
แล้วปกติเนี่ยต้องทำประมาณกี่ครั้งคะถึงจะเกลี้ยง
อ๋อหมอแนะนำ6-8 ครั้งนะคะ ระยะห่างต่อครั้งก็ทุก 1 เดือนค่ะ
แล้วนอกจากช่วยกำจัดขนเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องอื่นอีกไหมคะ
นอกจากขนจะหายถาวรแล้วก็จะช่วยปรับในเรื่องของสีผิวให้ขาวขึ้น หนังไก่ดีขึ้น ผิวก็จะเรียบเนียนขึ้น ขนคุดก็จะหายไปค่ะ คนไข้ที่ทำไปประมาณ 2-3 ครั้งนะเขาจะบอกเลยค่ะว่าสีดีขึ้นนะ หนังไก่หายไปค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
Nah, but they don't hear me though. Nah, but they don't hear me though. Everything I need is on the ground.